เอางานตัวนี้มาให้ดูเพื่อนๆ เป็นเสื้อเชิ้ตแต่พอเราเลาะแขนออกมาแล้วแขนมันเป็นแบบนี้ เนี่ย งงมากเลย ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะ ลูกค้าคือแค่ให้เรา เลาะ บ่าหน้าแต่เราเลาะออกมาหมดเลยเพื่อที่จะเข้าแขนใหม่ให้ลูกค้า แต่มาเจอสภาพแขนเป็นแบบนี้งงเลยไปไม่ถูกเลย จะทำยังไงดี จะทำยังไงดี แก้งานทั้งวันแก้ไม่ออกก็เพราะอย่างนี้แหละ ไปไม่เป็นเลยช่างอะ พักกินน้ำทำใจอยู่นาน ไม่รู้จะทำยังไงเลย เอาอย่างนี้แหละ เจียนอย่างนี้เลยด้วยสายตาเลย โค้งโค้งขีบหัวแขนไว้เหมือนเราทำแขนเสื้อทั่วไปนะ ตัดให้เขามี ส่วนโค้งของท้องแขนนิดนึงแบบนี้นะให้มันเป็นแขนเสื้อดูหน่อย ทำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้แหละแต่งแบบเนี้ย ตอนแรกยังไม่ได้เลาะออกไม่รู้นะพอเลาะหลุดออกมาเห็นแล้วงงอ่ะ เสร็จแล้วเราเจียนเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนะ มาเช็คดูกับตัวเสื้อเนี่ยตัวเสื้อก็ใหญ่กว่านะเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้ เก็บท้องแขนตัวเสื้อแล้วก็ยังเข้าไม่ได้อีกก็เลยต้องมาเจียนแขนสองรอบ ทำไปเครียดไปเส้นโลหิตฝอยเส้นโลหิตใหญ่จะแตกไม่ฝอยแล้วนะเส้นโลหิตใหญ่เลย เชิ้ตภาษาอะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เราก็จะเข้าเป็นวงกลมแล้วนะเราก็จะไม่เข้าเป็นแบบเชิ้ต ยาวตะเข็บยาวลำตัวมาให้ลูกค้าแล้วเราก็จะเข้าเลย เดินเส้นไว้หนึ่งเส้นห่างๆก่อนนะเพื่อที่ให้แขนเชิ้ตเนี่ย เขารัดตัวขึ้นมาเวลาใส่นะเขาจะได้นูนสวย เดินทั้งสองแขนเสร็จแล้วเราก็มาเข้าเลย เอาใต้แขนตรงกันแบบนี้ ไม่ต้องกัดไม่ต้องเนาอะไรทั้งนั้น ทำไปโกรธไป จะเย็บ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 เลยนะ เย็บเสร็จแล้วโค้งมาแล้วก็จะได้แบบนี้แหละ เนี่ยได้เท่านี้แหละนะ แก้ไขได้เท่านี้นะ เชิ้ตแขนสั้น